เพิ่นอยู่จังหวัดแพร่อาถามแน่ อาแม่นอีหลีบอกว่าครูบาทั้งนั้นกินข้าวแลง
มันบ่เหมาหมดบ่ได้นะคะพี่ก็มีผู้บางคนนะคะเนาะ <laughs> พระอาจารย์วัดป่าก็ถามนะอันคุณครูให้ถามเนี่ยว่าพระภาคเหนือเขากินข้าวแลงบ่ว่า อ่าก็มีผู้บางคนนะคะอาจารย์มรณภาพนะคะเออเพิ่นเป็นไอ้ ลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มนะคะ อายุเพิ่นน้อยอยู่นะคะสามสิบสี่ปี เพิ่นเสียเมื่อวันที่สามสิบนะคะเพิ่นสั่งไว้เลยนะคะว่าเพิ่นบ่ให้ ไม่ให้ อาบน้ำศพไม่ให้ประดับตกแต่งตายเมื่อใดเผาเมื่อนั้นค่ะเพิ่นก็เผาแล้วนะคะอายุสามสิบสี่ปีค่ะเพิ่นเป็นพระผู้ไอปฏิบัติ นะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็คนภาคเหนือนะคะ นะคะก็จะให้ความเคารพเพิ่นนะคะแต่ว่าบุญครูออสบ่ฮอดนะคะก็เลยบ่ได้ไปกราบเพิ่นจักเทื่อ เราบ่มีโอกาสเนาะ เอ่อทีนี้จะเอ่อพูดประสบการณ์เนาะเออตั้งแต่เมื่อก่อนนี้ก็ไปอยู่ค่ะวัดป่าเนาะไปอยู่ ก็ออกไปอยู่ประมาณ นะคะ สามสี่ห้าปีค่ะทีนี้พอดีได้เอาหลานกำพร้อยมาเลี้ยงนะคะก็เลยบ่ได้ไปวัดเกือบสิบปี นะคะทีนี้พอเกษียณก็เลยกลับเข้าไปใหม่ นะคะวันหนึ่งนะไปไปวัดกับสวนลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์เพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นว่าอาจารย์หนูเลยอยากไปวัดว่าซั่น ไปที่ละไปกับครูว่าซั่นครูสิพาไปว่าซั่นไปจะไปปฏิบัติแต่ตอนเย็นไปสวดมนต์ลูกว่าซั่นครูสิพาไปปวดสวดมนต์นั่งสมาธิ ไปหอดเพิ่นว่าอาจารย์อาจารย์จอดรถจอดรถจอดทำไมว่าซั่นว่าเพิ่นว่าไอ เด็กน้อยวิ่งตัดรถหน้าอาจารย์อาจารย์บ่เห็นสมองเพิ่นว่ามันสิมีไผเหรออีนูดว่าซั่นเนาะครูว่าเนาะบ่เห็นหรอกบ่เห็นครูบ่เห็นไผจักคนว่าซั่นบ่เห็นจังไดหนูเห็นอยู่ว่าซั่นหนูให้ญาติอันอาจารย์ต่ำเพิ่นว่าซั่นอยู่หน้าวัดนั่นว่าซั่น โอ้ยมันสิเห็นไผครูมานี่จักจักปีครูบ่เห็นจักเทื่อโนดก็เลยว่าเนาะค่ะบาทนี่ พอไปนั่งสมาธินะคะนั่ง เสียงเปิดมาอาจารย์อาจารย์เห็นบ่คนมานั่งอยู่ข้างหลังอาจารย์เต็มเลยชุดขาวนะสันเปิดประตูเข้ามาแอ๊กแอ๊กจังหน่อยก็มานั่งข้างอาจารย์นั่นบ่เห็นบ่สัน บ่ครูบ่เห็นจักเทื่อก็เลยว่า แต่ว่าเอาเอาเอาคือตัวไปปฏิบัติที่วัดป่านะคะหนูจะได้กินแม่ เพราะเขาพอพอวัดวันพระปุ๊บหนูจะถือศีลแปด นะคะแทบทุกศีลที่ถ้าไปจะถือศีลแปดไม่เอาศีลห้านะคะเพราะว่ามันไม่เต็มก็จะเอาถือศีลแปดคือกินข้าวคาบเดียวค่ะ วันวันพระหนูจะกินข้าวครั้งเดียว นะคะก็จะได้กินบางทีนั่งสมาธิอยู่กินหอมแม่หอมแบบ มันจะไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ในเมืองมนุษย์นะแม่ เคยได้บ่คะใครเคยได้กินหอ หวานหอมแบบบอบ่ถูกค่ะมัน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 ชื่นใจนะคะเข้าไปมันชื่นใจจริงๆนะคะว่า บุญของศรีเพิ่นมาเพิ่นมาขอส่วนบุญนะคะหนูก็จะแผ่เมตตานะคะไม่ต้องพูดมากบอกขอให้มีสุขนะคะถ้าไปบอกว่าถ้าไปหนูก็จะบอกว่าหนูมาขออาศัยมาพึ่งบุญบารมีนะของเจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีจังไดก็ให้หนูได้บุญได้กุศลบุญกุศลที่หนูได้ยังไงก็ขอให้พ่อแม่นะคะญาติญาติทิพย์ที่อยู่ในสถานที่นี้มารับส่วนบุญส่วนกุศลกับหนูนะคะก็มีอยู่อีกครั้งหนึ่งนะคะที่หนูไปไอเดินจงกรมตอนเย็นจะมีกิจกรรมเดินจงกรมนะคะตอนเย็นเย็นมาก็จะเป็นโลกของเพิ่นก็กำลังจะทำอาหารเช้าเนาะค่ะหนูไปหนูจะได้กินหอมอาหารนะคะเดินไปหอมหอมค่ะหอมเพิ่นเทศกับข้าวนะคะหนูก็เลยบอกว่าโอ้ยเชิญแซ่บเด้อค่ะว่าซั่นหนูกินน้ำบ่ได้ว่าซั่นหนูถือศีลแปดเด้อว่า แซ่บแซ่บแซ่บหลายค่ะก็เลยว่าเออว่าซั่นมันมีมีหลีค่ะเราก็มีญาติธรรมคนหนึ่งที่เพิ่นมาปฏิบัติมาสิบสิบปีเพิ่นมาจากปังกูนะคะเพิ่นจะมาทุกศีลแล้วค่ะแม่เพิ่นจะมาแทบทุกศีลถ้าเพิ่นบ่ติดอย่างเพิ่นสิมา มาปุ๊บเพิ่นว่า กุฏหนึ่งมันจะมีกุฏแม่ชีที่พ่อนาคเพิ่นเฮ็ดไว้นะคะใครก็นอนไม่ได้แม้แต่แม่ชีนอนบ่ได้ มื้อนึงเพิ่นไปนอนเพิ่นว่าเพิ่นอยากร้องของเพิ่นไปนอนกำลังนอนกำลังสิเคิมเคิมกวนเพิ่นว่ากำลังสินอนเคิมเคิมปุ๊บมาปลุก ตื่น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 ว่าซั่น ไอ้ ตัวหมอนอนนะคะแม่ เอายกหัวเราออก คอยสิหาเงินให้ลูกคอยไปโรงเรียนแล้วว่ะ โอ้ยคอยนอนซะก่อนบ่ได้บ่ซั่นบ่ได้ลูกคอยสิบ่ทันโรงเรียนว่าซั่น นะคะนะคะตรงนี้กูนั่นหนูก็บ่กล้าเข้าไปนอน <laughs> แล้วก็ตรงวัดป่านะคะแม่มีมีงวดนั่นเพิ่นมาบอกหวยหนู หนูว่าโอ้ยขี่รถเข้าไปเนาะโอ้ยทางมันคือแช่แท้เนาะเนี่ยค่ะธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้ายาหนูว่าเนาะเฮ็ดจังได้อันสิมีเงินเนาะพอมาเฮ็ดถนนหนทางหนูว่ายังบ่มียังน้อยกะไอ้ให้ซื้อได้ได้ได้ดีไซน์มาใส่หน้าวัดเนาะซั่น บ่ให้หนูให้น้อยก็ให้ได้หลายเด้อว่าซั่น มื้อนั้นหนูก็นอนนอนอยู่ผู้เดียวนะคะหนูพอหนูฟังเทศน์พระอาจารย์จนถึงตีสองหมู่เขาบ่มีบ่มีใครนั่งฟังนะคะมีอยู่สองคนหนูก็เลยว่ามื้อนั้นหนูบ่ไหวหนูก็เลยว่าเออตีสามมันตีละครั้งนะคะหนูบอกว่าให้หนูนอนสักแป๊บหนึ่งเด้อหนูเดี๋ยวตีสามครึ่งหนูจะขึ้นไปหนูว่าหนูก็ปล่อยหมู่คนไปหมดหนูก็นอนอยู่ผู้เดียวนะคะตรงศาลานะคะ นอนอยู่มีเสียงมาซิมหนู คล้ายๆกับเสียงมา เจ็ดห้าสามมาสั่น งวดนั่นออกพอดีค่ะหนูบ่ซื้อ มันไม่บ่ซื้อหรอกค่ะพอดีลูกลูกชายมาก็พากันไปเลาะนะคะ บานี้มันหนูกับผมมีโชคเพอสิทดสอบหนูมั้งค่ะว่าผมมีโชคเขาก็ไอ้ไปไป เขามาขายลอตเตอรี่หนูก็บ่ถามว่าเลขออกเมื่อนี้บ่ลูกว่าหนูก็บ่ได้ถามเขา บานี้เลขมาออกปาดขนหนูลุก หนูก็เลยโยกมือขึ้นสาธุอัน บุญคุณว่าสันลูกมันมันปึกมันหนาว่าสันก็จะให้ลูกได้อีกหวนหน้ามาบอกหนูอีกเด้อว่าสัน บานี้ งวดที่แล้วค่ะ ฝันนะคะแม่ฝันว่ามาซื้อลอตเตอรี่เจ็ดสี่สอง หนูก็เลยเอ๊ะ ก็สงสัยเพิ่นสิอยากให้ร้องเมื่อกันนะว่าสัน หนูก็เลยโทรไปหาลูกหนูหนูดูให้แม่หน่อยซิว่าท้ายเจ็ดสี่สองมันมีไหม มีมีอยู่สิบใบค่ะ หนูก็เลยเลือกเอาเอาแม่แม่ไม่กล้าซื้อเยอะลูกลองเสี่ยงดูเอาเอาสักสองใบเนาะ ลูกก็เลยซื้อให้แม่ซื้อจ่อยค่ะได้เงินแปดพัน นี่แหละค่ะผลอานิสงส์ของของบุญกุศลมีจริงค่ะแม่ทำไปเรื่อยๆบ่อยากได้เพิ่นก็ให้ บ่อยากได้เพิ่นก็ให้ ค่ะหนูว่าสิบ่ซื้อได้บาทบ่สิเข้าพรรษาบ้านี่เกิดกิเลสอีกแล้วค่ะ เออเออบาดนี้เรื่องอีกอีกเรื่องนึงนะคะตรงไอ้นาที่หนูไปซื้อนะคะแม่มันจะเป็น บ้านภาษาอีสานเขาเอิ้นแบบพี่มันคืดบ่ มันจะเป็นดอนคล้ายๆแบบเขาเอาเจ้าของบ่ดีบ่ให้นะคะเอาจะเอาไปทิ่มตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นที่มันเป็นที่ว่างเปล่าที่รกร้างที่หนูไปซื้อนะเออเป็นดอนนะคะ แถวแถวนั่นแหละที่หนูไปอยู่ปีใหม่นะคะตอนเย็นมาเนี่ยมันก็จะมีเสียงคล้ายๆพระสวดมนต์นั่นแหละค่ะ สวดมนต์มาหนู หนูว่าเอ้ยหรือหรือเจ้าของไอ้หูแว่วบ่สันก็ฟังดีๆนะคะ หนูเนี่ยหนูก็เลยยกยกมือขึ้นไหว้วานเพิ่น ค่ะเอ่อก็มามาอยู่เที่ยวนึงเมื่อก่อนเนี่ยหนูลงหนูไปปลูกยาง ปลูกสวนยางเนี่ยสามีหนูเพิ่นจะเป็นคนจิตอ่อนไม่ได้เห็นเป็นโตนะคะเป็นโตมัน เพิ่นจะเฮ็ดมักเฮ็ดงานกลางคืนนะคะกลางวันมันเฮ็ดงานไม่ได้เพราะมันร้อนกลางคืนมาค่ำๆทิ่มๆเพิ่นก็จะไปใส่ปุ๋ยกลางคืนเอาเอาเอาอย่างคะ เออเอาไฟสับใส่นะคะ หนูหนูไปหนูก็อยู่เถียงอยู่ผู้เดียวสมัยตะกี้อยู่ที่ผู้เดียว นะคะเออ บานี่มาเขย่าเถียงหนูนะคะแม่เจ้าตุ๊ตุ๊ตุ๊หนูก็จะเอาเอาพระเปิดเทศฟังเป็นหมู่หนูก็เลยว่าอย่ามายอกกันอยู่ไผอยู่เราเออถ้าอันนี้ก็เอามาฟังเทศด้วยกันที่ล่ะว่าสั่นอย่ามายอกแม่แม่บ่ย่านดอกว่าสั่นเออหนูว่าอยู่นำกันมาฟังนำกันอยู่กันกันดีๆเนี่ยค่ะก็หายไป
เพิ่นบอกว่าคือบ่ไปเฮ็ดเวียกซอยกัน
ค่ะคือสิแม่นอยู่
คือไปเฮ็ดเวียกซอยกัน
ทิมทิมเถียงบ่ได้ค่ะแม่โจรมันหลายทิมของบ่ได้ค่ะแถวนั้นมันบ่คือบ้านเฮาค่ะแม่ทิมหยังก็บ่ได้ พอหนูไปหนูก็ต้องเฮ็ดไอ้เถียงหนูนั่นแม่เฮ็ดแบบดีพุ่นเด้ใส่กรงเหล็กพร้อม อ้อมไว้ของหยังก็บ่ยังค่ะแม่มันจ่อเข้าไปเอาเบิดแถวนั้นเพราะว่าเขาเล่นการพนันเยอะ แล้วก็ยาเสพติดเยอะ นะคะอยู่นั่น แล้วก็มีอยู่อีพีอีกเรื่องเนาะ เออนะคะตรงไอ้ตรงตรงนี้แหละค่ะตรงนาแหละ มีปีปีนั้นหนูเข้าไปนอนด้วยกันนะคะไปไปใส่ปุ๋ยแหละก็พากันไปนอน นะคะหนูนี่ทุกอย่างลำบากอีหลีแม่ว่าเพราะว่าไอ้เป็นครูเนาะ วันศุกร์มาแล้วบ่ได้ยังได้แต่ห่อเข้าไปบานี้ ก็ไปไปนอนอยู่พุ่นล่ะค่ะไปทำงานเสาร์อาทิตย์อาศัยเสาร์อาทิตย์ค่ะ เออไปใส่ปุ๋ยเนี่ยไปเอาถอนหญ้ายางเนาะเฮ็ดไปไปมามันก็บ่ประสบผลสำเร็จแม่ดินมันบ่คือเฮาหนูก็ได้โลภมาเบิดหมดไปแปดแสน อ่ะมันบ่งามก็เลยตัดสินใจเอา ถ้าสมมุติว่าเออเราไปทำยางต่อหนูก็เป็นบุญของหนูอยู่ที่หนูตัดสินใจถูกแม่นค่ะ ถ้าหนูบ่เฮ็ดตรงนั้นหนูก็สิบ่ได้บ่ได้มาถึงจุดนี้นะคะบ่ได้เฮ็ดบุญหนูก็เลยบอกสามีหนูว่า ขาดทุนเท่าไหร่ ยอมหมดทุนเงินเจ็ดแปดแสนเดี๋ยวเขาก็หาได้ดอกว่าซั่นไอ้สร้างมันเถาะเอามาเฮ็ดนาซะเจ้ายังเฮ็ดหลายเพิ่นมากหลายค่ะเฮ็ดนาซะข่อยว่าน้ำอยู่อันเจ้าจะปลูกยางต่อไปนี่ข่อยบ่ไปนำเด้ เพราะว่าชีวิตที่เหลือข่อยสิหาเฮ็ดบุญอย่างเดียวว่าซั่นเงินเขาก็บ่ไปนำได้ว่าซั่น เออก็เลยค่ะอยู่ตะการว่าแม่จากบ้านเขาไปร้อยโล ค่ะเออมาค่ะติดติดน้ากับแม่น้าแม่นวลล่ะก็เห็นเพิ่นอยู่ค่ะบ้านนี้มีมีอยู่มือหนึ่งนะคะหนูนอนอยู่ ช่วงบ้านเขามีบุญบั้งไฟนะคะบ้านเขามีบุญบั้งไฟหนูไปไปนอนนาบ้านนอนรับอยู่ นะคะ ไอ้ตรงเถียงก็มีผู้ใส่เสื้อคือแม่แม่เขาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจุกผมคือไอ้ผู้คนทั้งเหนือเนี่ยค่ะจุกผมผมยาวๆเข้าไป ไปกราบหนูแต่มามาผู้เฒ่าเต็มเถียงเลยค่ะ